เจอ นะครับวันนี้เรามาอยู่กับการ cast เกม Roblox หรือเล่นเกม Roblox แต่เราไม่มาเล่นครับวันนี้เราจะมาบอกจุดเกิดของคาถาใหม่ทั้งหมดแล้วก็มารีวิวเนตนะครับโอเคเรามาอยู่กับที่คาถาแรกนะครับคาถาผู้มหาปลัยนี่ครับคาถาผู้ปิ้ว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 ผมไม่ได้เปิดเสียงเอฟเฟกต์ไว้เพราะผมไม่ชอบเพลงเกมนี้โอเคคาถาแย่งเงาเดี๋ยวผมโชว์ เมื่อเราอันนี้รีวิวคาถาไปก่อนเลยกัน เมื่อเราวิ่งมาตรงนี้ครับ เมื่อมีคนตีนะครับเราสามารถ นี่ครับ แต่ถ้ามีคนตีร่างเงาเราจะหายไปใช่ไหมคนดูแต่เราสามารถมาอยู่ตรงนี้ได้อยู่ดีถ้าเรากด R ย้ำนะครับเราจะสามารถกลับมาตรงนี้โอเค คาถาแย่งเงาก็ คาถาดาบกันเอง ท่านี้ครับป่ะเดี๋ยวพาไปดูจุดเกิดของคาถาพุชิ้นแรก ขออนุญาตเปิดเนตให้กับคุณนะครับมันบวกมันวิ่งเร็วดี มันทำให้ผมวิ่งเร็วดี เสียง เสียงตรึมตรึมนี่เหมือนเสียงกลางเลยเนี่ยไม่เสียงกลองชัดๆ จะเกิดใกล้ๆตรงบริเวณหนึ่งหางนะครับให้วิ่งทางบริเวณหนึ่งหางมาเลย วิ่งมาบริเวณหนึ่งหางประมาณนี้ จึ๊บจึ๊บ พลึบ ตรงนี้ครับ เกิดตรงนี้ครับ ของพลุนะครับ skill พลุเกิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ skill พลุ skill พลุเกิดตรงนี้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นคาถาแยกเงากับดาบคาตานะเพราะมันเกิดเมืองเดียวกันนะครับเดี๋ยวให้คนตัดตัดชั้นนี้ออกไปไปเลยแล้วกัน โอเคครับตัดกลับมาอ๋อเราจะไงตรงแล้วโอเคครับตัดกลับมาก็ เดี๋ยวเราพาไปดูจุดเกิด คาถาแยกเงาก่อน เมื่อเราเปิดโหมดมันจะใช้คาถาแยกเงาไม่ได้โอเคเกียน เกียนใช้ได้ เมื่อเราเปิดโหมดอยู่นะครับเราจะไม่สามารถใช้คาถาแยกเงาได้ ดูแล้วนะ อืม เอ้าได้นี่หว่า แต่แยกเงาจะไม่มีปาครับพาไปดูคาถาแยกเงาครับคาถาแยกเงาวิ่งตรงมาทางหมู่บ้านตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นหินนี้ ขึ้นหินนี้นี่ครับเกิดตรงนี้ครับ เกิดตรงนี้แต่มันจะลอยลอยลอยอยู่นะมันจะลอยลอยอยู่กลางอากาศตรงนี้ครับ เกิดบริเวณนี้นะครับคาถาแยกเงา ตามที่ โอเคประมาณนี้ต่อไปเราจะวิ่งพาไปดูดาบคาตานะกันต่อเลยนะครับ เฮ้ย ดาบคาตานะนะครับเกิดตรงนี่เลยเลย นี่ครับ ดาบคาตานะเกิดตรงนี้ นะครับผม โอเค มาอยู่กับช่วงรีวิวเดทใหม่กับ TOTORU เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่โล่งๆก่อน ต้องไปที่โล่งก่อน เพราะถ้าที่เลือกเวลไม่พอ skill มันจะใช้ไม่ได้บางที เดี๋ยวฝากคนตัดใส่เพลงแก๊สแก๊สแก๊สด้วยแก๊สแก๊สแก๊ส I wanna be the gas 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 โอเค ตรงนี้แหละ เราจะมารีวิว skill แรกกันเลยนะครับ เราจะไม่มีหนูทดลองขนาดนั้นนะครับ เพราะเราว่าประหยัดงบ เราเคยรีวิวไปใน live stream บางช่วงแล้ว skill แรกนะจะเป็นเรียกซาซึโนะมาปล่อยพันปักษาไป skill สองครับจะคล้าย skill สองจะคล้ายๆ skill สามของเนตรเอ่อเนตรสังสาระนะครับ ก็จะคือดึงศัตรูขึ้น แต่นี่จะเป็นเผาแทนครับ damage อยู่ที่หกหมื่นถึงเป็นแสนส่วน skill สามครับ มันจะเป็นการเรียกอุกกาบาตมาเมื่อมีคู่ต่อสู้ตี แต่เราสามารถเรียกอุกกาบาตมาได้ นี่ครับอุกกาบาต นี่ครับข้อเสียอุกกาบาตนะครับ มันจะลงใส่หัวเรา skill อุกกาบาตข้อเสียมันจะคือมันจะลงใส่หัวเราครับ ส่วนร่างสองเดี๋ยวขอปิดร่างสันหาก่อนเปลืองหมด ร่างสองเดี๋ยวฝากคนตัดซูม stat ร่างแรกเข้าไปด้วย แปะ โอเค เรียบร้อยนะ ต่อไปร่างสองครับซูซานโออ่ะอ๋อนั่นไง skill skill Q ไม่มีนะครับร่างนี้ไป skill สองร่างสองกันเลย พันปักษาก็เหมือนเดิม ทุกอย่างจะเหมือนเดิมครับอามาเทระสึเหมือนเดิม เนตรสีขาวเหมือนสะท้อน damage ไปกับเหมือนเดิม มันจะสะท้อน damage เมื่อตีไปครับ ซึ่งก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ skill C จะเป็นการปล่อยพันปักษาเหมือนยิงธนูพันปักษาออกไป skill Q จะเป็นยิงอามาเทระสึออกไปแทนนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนั้นสำหรับวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมาก แต่จะสรุปจุดเกิดก็ย้อนดูเอาแล้วกัน แต่คาถาการรีวิวเนตก็มีแค่นี้ เนตรใหม่เป็นเนตรที่อ่าลืมให้ซูม stat เลยเย็นแมงซูม stat ล่างสองด้วยซูม stat ล่างสองด้วย ประมาณนั้น โอเค see you next day and what tomorrow or next week or next next clip or next อะไรไม่มีไม่รู้ไม่รู้ปวดขี้เจอกันครับคนดู